อัลนิวโตโยต้ายา t ิสแอทิฟมอดิลิสต์บนเส้นทางที่แตกตา mm ่า hmm. งกับไลฟ์สไตล์ hmm. ที่เป็นตัวเอง mm hmm. และความโดดเด่นที่เป็นร mm ั hmm. แรงบันดาลใจล่าสุดจากโตเกียว เทรนด์ลีเดอร์ออน r ดอะโรดออเน o y วโตโยต้ายาริสเอทีฟโมเดลสนี่แหละรถของเรา